บราวสามทหารเสือหากเราปั้นไม่สุดใช้เพียงแค่ร่าง Hyper Max การใช้งาน Ranger ตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง จะพอแบกทีมได้หรือเปล่า จะทำ damage ได้ดีขนาดไหน ต้องใช้งานอย่างไรถึงทำให้มันแข็งแกร่งได้มากที่สุด สวัสดีครับพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้าน Maru Shop ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์ Page Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผม มาครับผมวันนี้เราอยู่กับบราวสามทหารเสือในร่างเพียงแค่ Hyper Max เท่านั้นก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรีวิวร่าง 9 ดาว Max ของลีก top ตำนานโน 1 อย่างคุณวัดโนที่ใส่เกียร์แบบจัดหนักจัดเต็มทั้ง 3 ช่องเลยคือไม่มีสุดกว่านี้อีกแล้วและแถมเป็นร่าง 9 ดาว Max ด้วย ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าการใช้งานมันค่อนข้างที่จะดีมากๆในเกมบุกส่วนเกมรับนี่ก็ตามสภาพของ Ranger ตัวนี้คล้ายๆกับไวท์เชฟซูชิหลายๆคนน่าจะนึกกันออกเนาะแต่ถ้าหากใครสงสัยว่าถ้าปั้นไม่สุดล่ะ เกียร์ไม่ได้ตึงจ๋าเหมือนอันดับ top 10 ตำนานอะไรขนาดนั้นเนี่ยการใช้งานมันจะเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกก็เลยบราวสามทหารเสือในร่าง Hyper Max ครับผมให้พลังโจมตีมาอยู่ที่1ล้าน8โดยประมาณก็ประมาณหนึ่งสำหรับสายไวไม่ได้เยอะมากจนเกินไปและพลังชีวิตให้มาประมาณ6ล้าน4ก็โอเคนะ ไม่ได้เยอะไม่น้อยสำหรับสายว่องไวนะครับผมแล้วก็ความเร็วการที่ถือว่าเร็วประมาณหนึ่งครับ100 จุด แล้วก็ระยะยืนมันครับ240 จุด ก็สมกับสายว่องไวต้องคล้ายๆกับเจ้าเรมนะผมที่ยืน 230 จุดวันนี้ก็ยืนเคียงคู่กับเรมไปเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าเรมนี่คือบอกตามตรงว่ายังถือว่าอึดกว่าตัวนี้เยอะนะแล้วก็อัตราใช้ skill ครับให้มา2 skill 30%ไม่ได้มีการเพิ่มแต่ละ skill เป็นพิเศษแต่อย่างใดเนอะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่า Ranger ตัวนี้นี่แนะนำว่าใส่อัตราใช้ skill ได้ใส่นะครับผมเพราะว่ามันออก skill น้อยมากจริง เดี๋ยวเราไว้แสดงให้ดูในการทดสอบนะครับ แล้วก็cooldown Ranger ครับ skill 1 12 วิเป็น skill buff และ skill 2อยู่ที่ 9 วิตามปกติของตัวเกมเป็น skill ที่เราสนใจกันเป็นหลักนั่นเองเนอะไม่มีการลด cooldown ให้ในแต่ละ skill แต่อย่างใดแล้วก็ skill ที่1ครับผม skill buff นี้จะกว้าง 330 จุดก็โอเคนะส่วน skill 2ครับค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นมาหน่อยนะผมก็คือ 370 จุด ถือว่ากว้างมากนะพอๆเกือบครึ่ง map ของ PVP เลยก็ว่าได้ แล้วก็ลบ skill 30%นตามปกติของสายว่องไว และก็แม่นยำ skill ให้มา 20 เปอร์ในร่าง Hyper Max ถ้าอยากได้ 30 เปอร์ก็อัพขึ้น 9 ดาวไป ส่วนต้าน skill 0%ครับผมและ cooldown Ranger 6.5 วิและแร่ธาตุ Ranger 1,510 ก็ถือว่าเยอะมากประมาณหนึ่งเนาะส่วน skill ของมันนะผม skill ที่ 1 ครับผม buff เพิ่มอัตราการใช้ skill 30 เปอร์ buff เพิ่มแม่นยำ skill อีก 30 เปอร์ถือว่าเป็น skill ที่ต้องการอย่างมากในปัจจุบันสำหรับทีมแต่ละทีมนะครับผมเพราะว่าพวก buff แม่น skill buff ใช้ skill นี่จะค่อนข้างมีผลเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันโน้ตั้งแต่ในเดือนที่แล้ว แล้วก็ skill ที่2ครับผมหน้าเดิมเป็น skill ขึ้นขี่เป็ดแล้วก็กระโดดเหยียบหัวฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเนาะซึ่ง skill นี้ครับจะมีเอฟเฟกต์เป็นทะลุอมตะทำ damage 36 เท่า แล้วก็หยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูแล้วก็ลดต้านศัตรูถึง 60% แบบ area ด้วยนะผมไม่ได้แค่ศัตรูตัวเดียวนะครับ แต่ว่าลง damage เป็นพื้นที่แล้วก็ลดต้านไปพื้นที่ถึง 60 เปอร์ซึ่งการให้ skill ดีๆ มาแบบนี้เนี่ยทำให้ Ranger ตัวนี้ต้องแลกมากับการที่ตัวมันบางมากๆ จนยืนไม่อยู่เหมือนกับ White Shape ซูชินั่นเองนะครับ White Shape ซูชินี่แลกความบางกับการที่มันเป็น damage 2 skill นั่นเองเนาะแต่อันนี้แลกมาการที่มันสามารถลดต้านได้กับ Ranger ทุกตัวในเกมเลยก็ว่าได้ครับผมต่างจาก White Shape ตรงที่ White Shape เนี่ยมันลดต้านแค่ตัวของสายพลังเท่านั้นนะเอาไว้กำจัดสายพลังแต่ตรงนี้กำจัดทุกตัวผมต้านเกลี้ยงหักไป 60 เปอร์แบบเน้นๆทำให้ทีมเราเนี่ยจบเกมศัตรูได้รวดเร็วมากขึ้นฆ่าศัตรูตายได้ง่ายมากขึ้นและเล่นได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ส่วนความสามารถบังคับครับเป็น last attack ก็ถือว่าดีมากเนื่องมาจากตัวมันตายง่ายถ้ามีอันนี้ช่วยก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ความสามารถเป็นตัวเนิร์ดนะผมแล้วก็9ดาวครับก็ที่สุดก็คงจะเป็นร่างโคลนอีกเช่นเคยนะครับส่วนเกียร์ที่ใส่ครับผมก็ตามที่ผมบอกไปเนาะการที่ตัวมันเนี่ยบางมากก็แนะนำว่าใส่หลบ 100 ได้ก็ดี แต่ว่าตัวนี้เป็นสายว่องไวก็ 80 ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ยอมรับได้แล้ว เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโดนแน่นอนมันมีกันเกลื่อนมีกันแทบทุกทีมนะครับผมไม่ต้องใส่หลบ 100 ก็ยอมรับได้อยู่ครับ ส่วนต้าน skill ครับ แนะนำว่าใส่ต้าน100ได้ก็โอเค ใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรยังพอยอมรับได้อยู่ เพราะว่าตัวมันเนี่ยโดนดอกเดียวก็บินอยู่ดี แต่ว่าถ้าหากใส่ต้าน 100 เนี่ย มันจะมีบางจังหวะครับผมที่ตัวมันเนี่ยไม่ตายครับ ถ้าหากศัตรู damage มันไม่รุนแรงมากพอก็ยังพอที่จะยืนอยู่ได้ 1 ดอกนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะตายใน 1 ดอกใช่แล้ว ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องต้าน skill ว่าเราจะต้องใส่ 100 หรือใส่ไปแค่ 50 แต่เน้นหลบ skill กันเป็นหลักครับผมสำหรับ Ranger ตัวนี้นั่นเอง และนอกจากนี้ครับ Ranger นี้บอกได้เลยว่าความแม่นยำของมันนี่ถึงกับกุมขมับกันเลยเดียวบังคับว่าต้องใส่โดนแน่นอนครับผมขนาดใส่โดนแน่นอนเลยก็ยังกำหมัดอยู่ในบางจังหวะเลยก็ว่าได้ครับผมบางคนถึงก็ต้องใส่แม่นยำให้มันซ้อนกันอีกหนึ่งชั้นกันเลยทีเดียวนะทำให้การใส่เกียร์ผมครับเป็นราชามังกรผู้โอหังมีลด cooldown แล้วก็โจมตีโดนแน่นอนโนแล้วก็โลจันนะครับมีต้า skill ลดแร่พลังชีวิตและช่องสุดท้ายครับผมเป็นหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นั่นเองแล้วทำให้คาสิต้าของผมเป็นหลบ skill 80 ต้าน skill 100 และมีโดนแน่นอนนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูดีกว่าว่าร่าง Hyper Max เนี่ยจะพอเล่นได้สักนิดหนึ่งไหมนะโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าหน้าหมั่นไส้เหลือเกิน การใช้งานออกมาควรจะต้องดูดีกว่านี้สิแหมทำมาแต่ละตัวให้มันเหมือนบาวร็อกหน่อยก็ไม่ได้นะครับมา ลองดูกันดีกว่าตีกับบอลนกเลื่อนลดเท่าไหร่ไม่มีอัปเกรดธาตุมืดแต่อย่างใดนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีทดสอบกันด้วยครับในเวอร์ชันอัปเกรดธาตุมืดเวอร์ชันร่าง Hyper Max นั่นเองแต่ว่าเอาร่างนี้ก่อนมาครับมาถึงปล่อยมา buff หน้าป้อมเลยติดหัวข้างที่จะเร็วแล้วก็ถ้าไม่ใส่ใช้ skill ก็จะเป็นอีกรูปแบบนี้ฉะนั้นแล้วใครใช้ตัวนี้แนะนำว่าใส่ใช้ skill ได้ดีมากๆครับผมเพราะว่ามันไม่ออก skill เลยนะ มายังไงฟาดเรียบครับผมบอลนกยังหลบได้นะหลบได้คือรอดหลบไม่ได้คือแตกทันทีอย่างนี้เองแล้วก็ยิง damage ไปแล้วบอสนกเลื่อนลดไป1 ใน 4ครับผมก็เอาเรื่องอีกหนึ่งปุ้มครึ่งหลอดอ่ะประมาณนี้สำหรับร่าง Hyper Max ครับผม damage ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากสำหรับสายว่องไวก็จะเป็น damage สะสมกันเป็นหลักนั่นเองนะครับลองอีกหนึ่งด่านเดี๋ยวดูความแม่นกันหน่อยอันนี้ใส่แค่โดนแน่นอนและอันแรกนี่เราทดสอบตอนช่วงต้นเดือนนะครับผมพอมานี้เราทดสอบช่วงปลายเดือนมันอาจจะปรับความแม่นมาแล้วก็เป็นไปได้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะความแม่นยำจะเป็นอย่างไรมั่ง buff อีกหนึ่งทีเข้าตำแหน่งและกระโดดไปเลยครับผมตุ้ม ฮะตัวเดียวเองเหรอนี่ใส่โดนแน่นอนนะ ตัวเดียวเองเหรอต้องใส่แม่นยำท่าเพิ่มด้วยใช่ไหมนี่ ให้แค่นี้เองเหรอ โอ้ยไม่ตายเว้ยโดนตีปกติไม่ตายครับทุกคนยังไงยังรอดอยู่โดดตู้มอีกหนึ่งทีนี่พอศัตรูเยอะก็ลง damage ก็โดนหลายตัวนี้เรื่องปกตินะครับศัตรูเยอะเป้าหมายมันเยอะมันก็ต้องโดนเยอะเป็นธรรมดานะผมแต่ตัวที่ไม่โดนก็ยังมีอีกอื้ออยู่เหมือนกันนั่นเองและเดี๋ยวไปลองทดสอบต่อกันหน่อยครับผมขอเล่นแบบเฮ้ยตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปตีกับสายพลังล้วนๆทั้ง4ตัวแบบเป็นหมาหมู่เนี่ยเอาลงเหมือนร่าง9ดาวแม็กไหม9ดาวแม็กนี่อย่างตึงนะผมซัดแป๊บเดียวร่าง9ดาวแม็กสายพลังทั้งหมดนี้คือบินกันเป็นแถวนะครับมาทีที่ผมจะพาไปเจอก็ ID ของผมเองนี่แหละแต่ว่าใช้สายพลัง4ตัวล้วนลองแก้มืออีกสักรอบนึงซิจะเป็นอย่างไรยมก็วิ่งมาเร็วเกินบางทีอ่ะ โอ้โห มากันเป็นตับกดแช่ไว้ก่อนหน่อยละกันเพราะว่าฝั่งเรามันต้องปล่อยตัวช้าเพราะหยุด5วิด้วยกดอมตะช่วยนิดนึงได้ผลไหม ยังไง โดดหน่อยเป็ดนี่ไงเหยียบหัวไปเหยียบหัวไม่ตายนิ่ง นิ่งเลยส่วนใหญ่ที่ตายจะเป็นลงศพอนุบิสนะครับ โดดย่ำปะยังนิ่งครับผมฉะนั้นแล้วการปล่อยตัวก็สู้ร่าง9ดาวแม็กไม่ได้อยู่แล้วก็เลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่บวกกับ status ที่สู้9ดาวแม็กไม่ได้อีกก็หนักเข้าไปใหญ่โอ้โหถ้าใส่เกียร์ไม่สุดแล้ว damage ก็เบาลงไปอีกก็ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับผมต้องหวังพึ่ง Ranger ตัวอื่นหลังจากที่ตัวนี้ทำการลดต้าน skill ศัตรูไป 60% แล้วก็ต้องหวังตัวอื่นมาลง damage ตุ้มตามทำให้ฆ่าศัตรูได้รวดเร็วมากขึ้นครับผมถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลอง PVP แบบหมู่ดูกันบ้างครับผมมาลองดูกันนิดนึงนะทีมไหนดีทีมนี้ละกันมีบราวใหม่เรียบร้อยมาครับผมลองดูกันตาที่1ไปครับ Let's go ดูซิ ยังไงยังไง ตัวใหม่ไหวไหมเอามาตะไปก่อนครับผมจังหวะนี้กด auto ช่วยนิดนึงอุ้ยหยุด5วิก็ติดดีเกินพระคุณ พายุคืนมา ครับราวสามทหารเสือวิ่งกันมาแล้วแล้วยังไงดี ยังไงดี ตุ้มตามตุ้มตามอ้าวแตกพ่ายเลยยังไม่ทันเห็นบาวสามทหารเสือมันกระโดดย่ำหัวเลยนะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ยทีมอาจจะโหดเกินไปนะผมโดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งบาวสามทหารเสือเลยก็ได้ไปกันต่อครับตาถัดมาตานี้อ่ะโอเคลองดูครับมาปล่อยไปเลยลูกพ่อนะปล่อยไปลุยโลด ดูซิไหวไหม มา บราวสามเสือวิ่งมาแล้วครับ buff ไปแล้วครับตำแหน่งโดน stun ไปแล้วผมโอ้โหโดน stun ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ขี่เป็ดหน่อย buff อีกแล้วเอาขี่เป็ดแล้วครับผมย่ำหัวไม่ถึง ไม่ถึงซะด้วยไม่มีตัวอะไรติดหัวสักอันเลยโอ้โห เล่งยากเหมือนกันนะเนี่ยทีมโหดเกินไปจนแทบจะไม่เห็นการใช้งานของตัวบราวเลยก็ว่าได้คราวนี้เรามาลองร่างไฮเปอร์แม็กเวอร์ชันใส่อัปเกรดธาตุเพิ่มเติมให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นกันหน่อยดีกว่าว่าการใช้งานจะดูดีขึ้นกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่มีแค่โดนแน่นอนหรือเปล่าครับผมนะเกียร์ที่ผมใส่ผมก็ใส่เป็นอาวุธรับริวโกมีโดนแน่นอนมีลด cooldown กางเกงกบธรรมดานี่เลยครับผมหลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตลดแร่และอันสุดท้ายกำไรเซลลี่เกียร์จาก stage วิ่งมีใช้ skill 50 เปอร์ทำให้มันออก skill ได้ดีมากขึ้นมีต้าน skill อีก 50 เปอร์ทำให้ค่าเสียตอนนี้เป็นหลบ 80 ต้าน 100 แล้วก็แร่อีก 30 เปอร์บวกกับอัปเกรดธาตุอีก 2.45 เท่านั่นเองครับผมมาเดี๋ยวไปลองเล่น stage หลักตีบอลนกกันหน่อยว่าดูดีขึ้นไหมสำหรับ damage ยังไงก็ต้องแรงขึ้นอยู่แล้วครับผมเพียงแค่จะเอาบอลนกลงหรือเปล่าในร่างนี้ครับผมนะสำหรับร่างไฮเปอร์แม็กครับมาลองดูกันดูซิเจ้าบ่าวสามฐานเสือมันจะดีแค่ไหนกันโอเคปล่อยมาแล้วครับผม buff หน้าป้อมไปเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งสีครับผมแล้วก็กระโดดเหยียบหัวแป๊ะไปเลย3/4เลือดบอลนกรุนแรงมากและใส่ใช้ skill ปุ๊บก็คือออก skill ทันทีไม่เหมือนกับไม่ใส่นะผมไม่ใส่นี่คือไปรอลุ้นเอาดาบหน้าและ2ทีบอลนกตายทันทีพวกลูกน้องก็แตกยับหมดโอเค ใช้ได้อยู่ครับอ้าวลองอีกหนึ่งด่าน408บ้างสิผลลัพธ์ดูดีมากขึ้นเยอะเลยนะถือว่าดูดีมากขึ้นเยอะนะครับผมมาปล่อยศัตรูเดินมาหน่อยเอ๊ะเมื่อกี้ศัตรู warp เหรออะไรวะเนี่ยศัตรู buff แล้วมันหายไปไหนวะเมื่อกี้เนี่ยทุกคนไม่เป็นไรปล่อยมาครับ buff หน้าป้อมไป buff เข้าตำแหน่งอีกหนึ่งทีและกระโดดเป็ดเหยียบหัวโบ๊ะลงมาตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะใส่อัปเกรดธาตุเพิ่มก็ไม่ได้ช่วยให้มันแม่นยำมากขึ้นเนาะอยากให้มันแม่นก็ใส่แม่นยำธาตุเพิ่มเข้าไปละกันเนาะนอกจากใส่โดนแน่นอนแล้วนะครับ ไป เหยียบหัวไปคนละทีสองทีนี่ไงเป็นไงเรียบร้อยนะครับไม่ไหวครับผมโดนแค่ตัว2ตัวเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับการที่เราอุตส่าห์ใส่โดนแน่นอนให้มันและเดี๋ยวเรามาต่อกันที่การ PVP กันต่อนะผมเมื่อสักครู่นี้เราไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุเลยแล้วก็การที่เรามีทีมที่ตึงมากเกินไปเนี่ยทำให้ Ranger นี้แทบไม่ได้เล่นเลยนะเพราะเมื่อกี้นี้ตัวบราวสามทหารเสือเราก็ไม่ได้ใส่ใช้ skill ด้วยมันเลยไม่ค่อยออกเนอะเลยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่รอบนี้เรามีทั้งใช้ skill มีทั้งอัปเกรดธาตุนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันมันช่วยทีมให้ผมเล่นได้ง่ายขึ้นขนาดไหนทีมไหนดีเจอแต่ทีมตัวบินอ่ะทีมนี้ละกันนะผมกำลังจะขึ้น Master 2แล้วมาครับปล่อยตัวไปเลยผมจังหวะนี้มาดูดิ ยังไงมีเต๋ารงเต๋าเรนซะด้วยนะครับผม มาเราใหม่วิ่งมาแล้วต้องยืนอยู่แถวแถวเรมมา buff ไปแล้วหนึ่งทีแล้วยังไงดีเขาพายุมาก่อนนะโอเคแช่ไหมไม่เอาแช่เว้ย delay นิดนึงเอาไม่เป็นไร เหลือรอดบ้างไหมเอารอดูดิเหลือรอดบ้างไหมหน้าทีมเนี่ย บาวใหม่เนี่ยโดนทั้งน้ำแข็งอะไรเนี่ยเราไม่ได้กดอะไรเพิ่มเติมให้มันเลยเนี่ย ไม่รอดแล้วแตกติด last attack เต็มไปหมดเลยเมื่อสักครู่นี้โอ้โหก็ยังคง concept ตายง่ายเหมือนเดิมนะครับถึงจะใส่ต้านร้อยก็ตามแต่ว่าเหมือนเราจะฆ่าศัตรูง่ายขึ้นหรือเปล่าเรายังไม่เห็นเป็ดบนหัวศัตรูเลยนะมีแต่สัญลักษณ์ลูเดียสนะครับผมเอามีเป็ดเหยียบหัวอยู่นี่ไงเป็ดเหยียบหัวแต่ว่ามาโผล่ตอนสุดท้ายงี้ก็ ไม่ทันได้เห็นหรือเปล่านะหรือว่ามันโผล่ตอนกลางเกมเราก็ไม่ทันได้สังเกตด้วยนะครับไปกันต่อตาถัดมาซ่อนเร้นปะเอาหน่อยดิบาวสามทางเสืออุตส่าห์เอากบปั้นมันเลยนะ ยังไงดิ ยังไง ราวบัฟไปแล้วครับผมหนึ่งจังหวะแล้ววิ่งตายไหมตายเลยด้วยเหยียบหัวมาเป็ด ไหนวะไม่เห็นมีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยทุกคน สัญลักษณ์เป็ดบนหัวฝั่งตรงข้ามหายไปไหนอะ เขาอุตส่าห์เหยียบหัวทีหนึ่งนะได้เล่นไหมเนี่ยโอ้โหเขามีตัวไอ้นี่ด้วยไอ้มืด ไอ้มืดนะครับผมไอ้มืดไอ้แชมเปญมืด ยังไงสามทหารเสือเราได้เล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย ลดต้านให้เขาหน่อยเหยียบหัวหน่อยเหยียบโป๊ะหนึ่งที โดนบาวอนุบิสแล้วก็ยังยืนอยู่นะเหมือนจะตายไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ติดหัวแล้วตายไปเลยโอ้โห โดนลดต้าน60และ damage ลงต่อเนื่องทันทีคือตายเลยนะครับผมยืนไม่อยู่ครับสำหรับตัวชนเอ้ยอย่างนี้ค่อยเห็นผลหน่อยนะโอ้ต้องเห็นผลยากมากนะตัวมันนี่คือในลีกสูงอาจจะตายง่ายมากๆนะครับจนแทบจะไม่เห็นผลเลยก็ว่าได้สำหรับการใช้งานแต่ยังดีอ้าวคนไทยเหรอขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับคนนี้เนาะที่เป็นคนไทยนะขออภัยที่ไปตีด้วยนะครับนะเอาไปกันต่อเนื่องนะพอดีเมื่อกี้เป็นซ่อนเร้นนะเลยไม่เห็นอ่ะตึงๆอย่างเงี้ยไหวไหมโอเคอ่ะลองดูมา บราวย่ำหัวมันหน่อย อีกสักตาไปยังเห็นไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับมากด auto นิดนึงละกันโอเคเขาพายุมา meteor แช่ด้วยไหมโอ้โหครบสูตร ครบสูตรเลยจังหวะนี้ พายุคืนมา มาลูกวิ่งมานี่ครับเหยียบหัวแล้วตายไปเลยครับผมเมื่อกี้นี้ดูบิส แตกอย่างเร็วยังไงโอ้โหบาร็อกลง damage ก็เหยียบหัวอีกแล้วนี่ติดเต็มเลยได้ยังไงลง damage ปู่ตายในพริบตาโอ้โหตายหมดเลยครับผม อุ้ย ลดต้าน60อันนี้ชัดเจนมากว่ามีผลจัดๆเมื่อกี้ติดหัวเตรียมลง damage โป๊ะโป๊ะโป๊ะตายนะครับ ฆ่าเร็วมากถ้าทุกทีนี่คือยืนกันหน้าสลอนเฉยรับโดมง damage ไม่สนใจเอานี่โดน damage แล้วเหรออะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าข้างบนนี้นี่คือใส่ต้าน100กันทุกคนนะทำให้ Ranger มันถึกเป็นพิเศษโดยเฉพาะตัวชนนะครับผมคือแบบยืนนานมากนะแบบว่าถ้าเป็นบาวมายากลอะไรเงี้ยโอ้โหมี buff ก่อนเลือดด้วยยืนยาวนะครับผมอายุยืนยาวมารอบนี้อีกสักรอบรอบสุดท้ายนะครับผม กำลังเล่นเพลินๆนะไม่ใช่อะไร PVP โอ้ฝั่งเราโดนยับเลยว่ากด auto นิดนึงละกันพายุหน่อยพายุหน่อยไป เอาละ เอาละเริ่มเจอของดีแล้ว ยิ่งสูงเหมือนจะเริ่มใช้งานบราวใหม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะ ยังไงดี โอ้เหมือนจะเป็น combo ตัดแร่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอเคฝั่งเรายังได้เปรียบอยู่นะครับผมเนี่ยยังไงโดดหน่อยไหมเจ้าบราวเอ้ยไม่ตายนี่ครับผมโดนบาวร็อกเราไม่ตายครับจังหวะแบบนี้แหละที่ผมบอกว่ายังควรใส่ต้าน100นะผมเนื่องมาจากว่ามันมีเกาะเรื่องของทีมช่วยอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยยังพอที่จะรับ damage ได้1ทีนะครับผมลองดูดิโอ้โหเป็ดโดดตอนที่มันติดอมตะโร่พอดีนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรปล่อยไป ไปต่อไปต่อเป็ด ลงหน่อยเป็ดเหยียบไปแล้วอีกหนึ่งทีโดนบ้างไหมเอาโดนนะดูบิตายไปเลยโอ้โห คือติดหัวแป๊บเดียวเองอะแล้วตายเลยยังไงติดอีกแล้วครับยมตายเลยไหมตายเลยเหมือนกันเอาดิเอาโอ้โหติดปุ๊บตายปั๊บเอาโอ้โหยังไม่ทันเห็นเลยติดปุ๊บตายปั๊บนะครับผม damage มันตามเร็วมากนะผมเราไม่ทันได้ดูเลยโอ้โหติดหัวปุ๊บเนี่ยเอาตายเลยโอ้โหทันใจ โอ้เฮ้ยลดต้า60นี่แรงจริงนะครับ คือถ้าเราฆ่าศัตรูไม่ได้นี่คือเราแตกทันทีนะเพราะว่าฝั่งเราค่อนข้างจะบางวิเศษแล้วก็เรียบร้อยไปครับตานี้ชนะไปโอ้โหเฮ้ยอันนี้เห็นผลบอกได้ชัดว่าเห็นผลครับผมเวลาใส่อัปเกรดธาตุแล้วก็ถ้าทีมเราไม่ได้แข็งแกร่งมากตัวนี้ช่วยได้เยอะครับเหมือนสมัยไวเชซูชิออกมาใหม่ๆนั่นก็คือปัดเป่าสายพลังเกลี้ยงแต่นี้นอกจากสายพลังแล้วสามารถปัดเป่าตัวอื่นเพิ่มเติมได้อีกด้วยครับถือว่าทำ damage กวาดได้ทุกตัวที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่สายพลังเท่านั้นนะครับผมดังนั้นถ้าหากใครมีเกียร์อัปเกรดธาตุมืดอะไรยังไงก็พอจะปั้นตัวนี้มาใช้งานได้อยู่ครับเหมือนที่เมื่อสักครู่นี้ผมลองเล่นดูถือว่าโอเคมากนะจบเกมเรื่องข้างที่จะดีมากครับผมติดหัวปุ๊บ damage ลงตามปั๊บฝ่ายตรงข้ามหายเกลี้ยงทันที ทุกรอบเป็นแบบนี้หมด แต่ถ้าหากไม่มีอัปเกรดธาตุเหมือนก่อนหน้านี้ ถ้าทีมดีมันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แนะนำว่าไปใช้ตัวอื่นอาจจะดูดีกว่านะครับผม ดังนั้น Ranger ตัวนี้ Hyper Max ก็พอใช้งานได้อยู่นะใส่ต้า 100 ก็สามารถไม่ตายรอดในบางจังหวะได้อยู่ ถ้าหากเพื่อนร่วมทีมมีฮิวเลือดมี buff ก่อเลือดช่วยมันยังพอรับ damage ได้สักรอบหนึ่งก็ยังดีครับผม แต่ถ้าให้สรุปภาพรวมว่าจำเป็นต้องเอาตั๋วเปิดกาชาหาไหมแนะนำว่าไม่ต้องครับผมข้ามได้ก็ข้ามเนอะสำหรับตัวนี้ เอาตั๋วที่มีเอา ruby ที่เหลือไปรอเปิดกาชาดิจิมอนคุ้มค่ามากกว่าเยอะครับผมไม่ต้องมาหาตัวนี้ตัวนี้นี่คือเน้นสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์เยอะผมอยากเอามาเก็บสะสมไว้ก่อนเผื่อใช้ในอนาคตเผื่อตัวเกมปรับอะไรค่อยมาว่ากันแต่ดูจากท่าทางแล้ว ตัวที่ออกมาเริ่มต้นแบบนี้มักจะไม่ค่อยปรับให้มันถึกมากขึ้นสักเท่าไหร่ มันก็จะบางทรงนี้ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช้งานก็คงไม่ได้ดีขึ้นไปมากกว่านี้ครับ เพราะว่าเขาชดเชยมาให้ด้วย damage ที่รุนแรงมากแล้วนั่นเองเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มาลอง test ในร่าง Hyper Max กันประมาณนี้ผมสำหรับหลายๆคนที่มีคำถามสงสัยว่าถ้าเป็นแค่ Hyper Max และเกียร์ไม่ได้ตึงจ๋าอะไรมากมายเนี่ยใช้งานเป็นยังไงก็ตามสภาพที่เห็นนี้เนาะหวังว่าจะตอบคำถามของใครหลายๆคนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย